องค์แม่ลงแล้วล่ะจ้า มาร์กี้ออกปากบ่นป๊อก แอบเปิดทีวีให้น้องมีญ่าดูได้ยังไงจ้า มีแต่ความบันเทิงกันจริงๆสำหรับครอบครัวคู่ของมาร์กี้ราศีและสามีอย่างหนุ่มป๊อกภัสสรกร ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าคู่นี้เขาเป็นพ่อแม่ที่ยังหนุ่มยังสาว เลี้ยงลูกแฝดอย่างมีก้ามีย่าได้ไม่เครียดเลยล่ะค่ะ ยิ่งในช่วงกักตัวอยู่บ้านในสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดกันแบบนี้ ครอบครัวก็ยิ่งอบอุ่นกันเพิ่มมากขึ้น แถมยังมีโมเมนต์น่ารักใหม่ให้ได้เห็นกันเป็นประจำ ผ่านทางอินสตาแกรมและทางช่อง YouTube ค่ะ อย่างล่าสุดนี้เองคุณแม่มากกี้ถึงขั้นออกปากบ่นทางด้านคุณสามีละค่ะ หลังเห็นภาพนอนกับลูกสาวอย่างน้องมีย่าดูทีวีกันอย่างสบายใจเฉิบ ซึ่งทางด้านสาวมากกี้ก็ถามสามีป๊อกว่าใครให้เอาลูกไปดูทีวี ปิดเดี๋ยวนี้นะ ในขณะที่หนุ่มป๊อกก็หันหน้าหนีเมินภรรยาแบบไม่แคร์ค่ะ และนอกจากนี้คุณแม่มากกี้ยังหันไปคุยกับลูกสาวอีกด้วยว่าหมามีไม่เคยให้ดูทีวีเลย เดี๋ยว daddy โดนตีแน่ ไม่ได้นะ น้องนะ ให้โตก่อนคอยดู อือหือ พอเป็นหมามีบทหนแล้วก็ดูน่ากลัวกันไปอีกแบบนะคะเนี่ยแม่มากกี้ ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักจริงๆค่ะ ใครที่สนใจอยากจะติดตามทั้งคู่ ก็สามารถเข้าไปหาชมความน่ารักของทั้งคู่ได้ผ่านทาง อินสตาแกรม หรือทางช่องทาง YouTube กันได้ตามสบายเลยค่ะ